ขาดทุนนั่นคือกำไร ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร
ของถูกแล้วก็ของมีคุณภาพครับ แล้วก็พวกผักพวกอะไรก็เป็นผักที่มีแบบผักออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ มันก็สดแล้วก็ปลอดภัยครับผม ซื้อพวกเครื่องครัวพวกไอ้ปุ๋ยพวก ไอ้ ไม้กวาดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ น้ำอร่อยมากครับ น้ำอร่อยมาก
อ๋อ
ครับผม ทานน้ำไอ้น้ำกระเจี๊ยบกับน้ำไอ้อัญชันครับ อร่อยครับ มาครั้งแรกครับ
เราเพิ่งมาครั้งแรกเลยครับ
ครับผมครับผม
แล้วรู้ได้ยังไงอะครับว่าที่นี่มี
จากเพจจากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากเพจจากข่าวจาก Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาแชร์กันมาก็เลยเฮ้ยมาดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มากันเยอะๆนะครับเหลืออีกกี่วันนะครับ2 วันใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้ 30
ใช่ครับเหลืออีก2 วัน
ครับใช่ใช่
ครับ มากันเยอะๆครับ
ดีค่ะ ก็ทุกคนก็ต่างมาตั้งแต่ตี 5ตั้งใจที่จะมางานนี้เลย ประทับใจ
หลายครั้ง
ก็ราคาเนี่ยแหละค่ะประทับใจ ราคาประทับใจแล้วก็ มันก็เป็นระเบียบดีอะค่ะข้าวของที่นี่มันก็ถูก ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ ครึ่งต่อครึ่ง แล้วก็บางทีก็ถูกกว่าครึ่งด้วยซ้ำ ในบางอย่างนะคะ ซึ่งในบางอย่างอย่างกระติบข้าวเนี่ย ข้างนอกเนี่ยอาจจะประมาณ200กว่า
ครับ
อยู่นี่มันประมาณหลักร้อย ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ
ครับ
อย่างมากก็ไม่เกินร้อยค่ะต้องทำใจเพราะว่าคนมันส่วนเยอะ เราก็ต้องเคารพซึ่งกันและกัน เออเคารพในเขาก็เป็นระเบียบเราก็เป็นระเบียบ มันก็โอเคค่ะ ก็ไม่ถือว่าก้าวก่ายกันเพราะต่างคนต่างก็มุ่งหน้าที่จะมาซื้อของอยู่แล้ว ก็ต้องทำใจ อ่า
สัก
โอ้ยคุ้มค่ามากเลยค่ะปีต่อปีเลยเพราะในบางอย่างมันเสียหายได้ไงอย่างพวกนี้มันก็อายุการใช้งานมันก็ บางถ้าใช้แบบคนที่เขารู้สึกว่าใช้แบบถนอมหน่อย
ครับ
ก็อาจจะหลายปีแต่บางคนก็ปีต่อปี อ่า เพราะว่ามันผุพังง่ายเนาะบางคนก็เก็บไม่ดีบางคนก็เก็บดีก็แล้วแต่
ก็คนเยอะค่ะของถูกด้วย เมื่อวานก็มาซื้อต้นไม้ ไปหลายรถอยู่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
มากันกี่คนนะครับ
มาประมาณ5-6คนค่ะมากับญาติพี่น้อง โอ้เยอะเลยค่ะเต็มเลย มีที่นอนมีหมอนมีกับข้าวแล้วก็มีเครื่องใช้หลายๆอย่างที่ราคาถูกค่ะ
อ๋อ อย่างนี
คุ้มค่ะ
้
ค่ะเป็นปี2ปีเลย
น้ำตาลทราย โชว์หน่อยโชว์หน่อยนึง <laughs> น้ำตาลทรายลำสีลำ ถุงละ20 บาท ต้นทุนซื้อมา26 บาทเรามาขาย20 บาทส่วนกลางเขาก็มาขาย20 บาทก็คือกำไรอริยะถุงละ6 บาทนะครับ น้ำตาลเรารับมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนกลางเขารับมาทั้งหมด 15,000 กิโล หรือ15 ตัน นะครับก็มีทั้งหมด300 กระสอบจะมี50 ถุง50 ถุง นะครับ ระบบการขายก็จะขายให้คนละไม่เกิน2ถุงเท่านั้นนะครับ2ถุงเท่านั้น สมาชิกก็เยอะแยะนะครับก็จะมีการจัดเรียงคิวเป็นแถวเข้ามามีตั้งแต่ปากทาง ประชาสัมพันธ์เก็บเงินฝ่ายเก็บเงินนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายหมอนขิดนะครับเป็น ชุมชนสวนสั่งขวัญที่เอาเข้ามาใช้นะครับ เริ่มต้นเราก็อบรมให้ชาวบ้านทำเกษตรอันนี้จะเป็นกลุ่มชาวบ้านที่เขาทำหมอนอยู่แล้ว ก็จะยัดนุ่นเด็กป.1 ป.2 ก็ยัดนุ่นได้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ยัดนุ่นได้ เราไปเห็นกิจกรรมนี้เราก็เลย เมื่อก่อนก็ยังขายไม่ค่อยดีเราก็เลยเอามาส่งเสริม เอาหมอน ยัดนุ่นเนี่ย มาขายที่ตลาดอาริยะ พอมาขายเสร็จตอนนี้คนก็เริ่มสนใจมากขึ้นมากขึ้นจนวันนี้หมู่บ้านศรีฐานเนี่ยเป็นหมู่บ้านทำหมอนที่ เป็นโรงงาน ปรับตัวเป็นโรงงานแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วย ส่งไปขาย ทั่วประเทศเลย ทีนี้พอมางานอาริยะเนี่ย ถ้ามาซื้อที่นี่นะครับ จะถูกกว่าไปซื้อที่ร้านขายส่งอีกเพราะว่าเราซื้อราคาขายส่งมาเท่าไหร่แล้วเรามาลดเปอร์เซ็นต์อีกที
ขาดทุนนั่นคือกำไร
มันจะถูกกว่าอย่างบางชิ้นเนี่ยมีคนเขาเข้ามาดูเนี่ย
ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ
บางชิ้นเนี่ยบอก
Our loss is our gain.
อยู่ข้าง นอกเนี่ยแพงกว่าที่นี่ อีกเท่าตัว
Our loss is our gain.
อันนี้ก็คือสิ่งที่
ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร
เราได้กระจายบุญ ให้กับ ชาวบ้านปีละ1 ครั้ง แต่ปีนี้น่าจะ2 ครั้งปีที่แล้วก็2 ครั้งจะมีช่วงสงกรานต์อีกทีหนึ่ง
สังคม ทุน นิยมกอบโกยสะสมแล้วหลงว่าเป็นกำไร
นะครับ นี่ก็ถ้าใครสนใจก็
เอามาเกินนึกว่าดีว่าใช่
เชิญฮะ มาเลือกซื้อกันได้
เอามาเกินนึกว่าด
ปีละครั้งี 2 ครั้งแล้วก็เราถือโอกาสว่าเราได้แบ่งบุญแล้วก็ได้พบปะพูดคุยกันครับ
ว่าใช่ สังคมฉิบหายเพราะมีแต่คนเอา